ครับขอเจริญพร สวัสดีพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวไทย กับผมอาตมาภาพพระมหาทวีทรัพย์โสภณญาโน พร้อมด้วยท่านพระอาจารย์โสภาธรรมปฏิโป นะครับในวันนี้ก็ได้พาพี่น้องคณะทัวร์บุญอุ่นใจของเรามาทอดกฐินครับ ทอดกฐินที่ วัดท่าเดื่อศรีคันชัยนะครับซึ่งในระหว่างนี้เราก็ได้พา พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ร่วมเดินทางมากับคณะนะครับได้มากราบมาสักการะขอพร องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ และนอกจากขอพรองค์หลวงปู่มั่นแล้วนะครับก็ยังได้ถือโอกาสนะครับมากราบมาสักการะขอพรองค์หลวงปู่หลุยนะครับจันทสโรนะครับซึ่งเป็นพระสุปฏิปันโน นะครับในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งเราก็ได้ทราบกันดีว่าเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ในยุคปัจจุบันนะครับ ที่ท่านใด เคยมาแล้วก็ขอเรียนเชิญมาอีกครั้งนะครับมาเป็นประจำ และก็ชวนคนที่รู้จักคนที่เรารักมาด้วย สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ขอเรียนเชิญ มาให้ได้สักครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาพิชิต มาบูชามาสักการะมาขอพรองค์หลวงปู่มั่นพร้อมองค์หลวงปู่หลุยที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนครแห่งนี้ครับผม
อืมและ ต่อจากนี้พวกเราจะได้นำพาผู้แสวงบุญไปทางไหนต่อครับพระอาจารย์
ในลำดับต่อไปครับขอเจริญพรสวัสดีพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะครับขณะนี้คณะทัวร์บุญอุ่นใจของเราก็ได้เดินทางมาถึงยังพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตจังหวัดสกลนครแล้วนะครับขณะนี้เป็นบรรยากาศของพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่กำลัง ร่วมกัน กราบนมัสการและก็ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ อย่างจะทราบได้ว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระกรรมฐาน หรือที่เราเชื่อกันว่าเป็นพระอรหันต์แห่งยุคปัจจุบันนะครับฉะนั้นแล้วท่านใดที่ เคยมาแล้วก็ขอ เชิญอีกครั้งสำหรับท่านใดที่ยังไม่มาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ขอบคุณครับ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหาชุมพล ชุติปญฺโญ วัดอนงคาราม ก็ได้นำคณะญาติโยม ผู้มีใจบุญเป็นกุศล มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีที่จังหวัดสกลนครแห่งนี้ วันนี้อาตมาภาพก็ได้ นำพาญาติโยม มา นมัสการพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นพระ อริยสงฆ์ แห่งจังหวัดสกลนครแห่งนี้ ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ แห่งวิปัสสนา ผู้นำ จิตวิญญาณ เรื่องกรรมฐานทางด้านพระป่า สายธรรมยุทธ์ก็ขอเจริญพรญาติโยม ทั้งหลาย ชวน ให้การ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ผมเองในนามพระอาจารย์โสภาธรรมปฏิโป มีความปิติถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่มหาศาล โดยเฉพาะท่านมหาสุพลวันนี้ได้นำพาขบวนก็คือญาติโยมท่านสาธุชน ได้มาทำบุญกฐินใหญ่ อยู่ที่ สองจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม และนี่ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราชาวพุทธควรจะส่งเสริมกันก็คือหลังจากออกพรรษาแล้วก็มีการ ถวาย บุญมหากฐินใหญ่ โดยเฉพาะวันนี้ก็คือเป็นวันอันมงคลวันหนึ่งที่พวกเราเนี่ยได้ นำพากันมาทำบุญกฐินอยู่ที่ วิหารพิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์มั่น และต่อจากนี้พวกเราก็จะได้ไปทำบุญต่ออยู่ที่ จังหวัด
นครพนม
นครพนมนี่ก็เป็นนิมิตอันยิ่งใหญ่จึงขอเจริญพรออกตนญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมโมทนาบุญกุศลอันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนทุกท่านนี่ก็เป็นบุญอันหนึ่งขอเจริญพร